ตอนนี้ก็มาถึงปิรามิด ที่เรียกว่า Meidum Pyramid นะคะ ที่นี่คือที่สุดท้ายของทริปนี้ค่ะ Meidum Pyramid นะคะ อ่า ฮ่าฮ่า เมื่อกี้มีเด็กมาคุยด้วย เด็กของที่นี่ที่ local ก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ บางทีเราก็จะเห็นรถทหารแล้วก็มีปืนใหญ่มาแถวๆนี้นะคะ เพราะว่ามันอาจจะอยู่ชายแดนหน่อยนะคะ ก็จะมีเด็ก local เด็กเหมือน มาทัศนศึกษา เด็กๆเต็มเลยค่ะ ตรงนี้ไม่มีอะไรเลยนะคะที่เห็นนี้นะคะ คือเป็นทะเลทรายเป็น desert ไม่มีตรงนี้เนาะ ไม่มีการขายของแล้วก็คนมาน้อยมากค่ะ เดี๋ยวให้ดูภาพกันเลยดีกว่านะคะ มีเด็กนักเรียน โอ้ ผู้ชายคนนี้ที่ใส่สูทนะคะ เขาเป็นเหมือน การ์ดที่มาจากทัวร์ของเรา เขาก็มาไล่เด็กๆนักเรียน นักเรียนเขาไม่เคยเห็น คนต่างชาติสักเท่าไหร่ เขาก็ชอบมาดู บางทีเขาก็มาขอถ่ายรูป เขาก็ตื่นตาตื่นใจกันนะคะเป็นอยู่ต่างจังหวัดนะเนาะลองนึกสภาพเนาะ Hi. Hello. Hello, hello.
Hello.
Salam, salam.
Salam.
ตำรวจมาไล่เด็กๆให้กลับไป ที่นี่นะคะ ตอนนี้อยู่ที่ข้างในเนี่ย มันเป็น ที่เขาเพิ่งขุดปิรามิด เรียกว่า Meidum Pyramid อยู่ที่เมือง Fayoum นะคะ ที่ประเทศ Egypt เป็นปิรามิดเนี่ย นี่คือที่สุดท้ายที่เรากำลังมา ที่เห็นแสงลิบๆนู้นคืออุโมงค์อีกด้านหนึ่งนะคะ
She says very sleepy.
Yeah. แล้วก็เสียงมันก็จะก้องกังวานมากนะคะ แล้วที่นี่มันเป็นเพิ่งขุดน่ะ มันก็จะเป็นดินทรายแล้วก็ลื่นมากเลยลงมาต้องใส่รองเท้า hiking รองเท้าแตะมาไม่ได้ค่ะ
Gehen wir.
เห็นไหมคะ
Please get it.
ตรงนู้นมันก็จะเป็น
Hello.
Hello.
อุโมงค์เหมือนอุโมงค์เลยอ่ะก็จะเป็นแสงริบๆลีๆตรงนั้นนะคะ ในนี้ก็จะเป็นแบบนี้เนาะโอเค Is this limestone?
No, I don't think
This is limestone, yeah.
limestone.
Limestone.
But this is like a,
Looks limestone here.
it's a new one. It's a like it's filled, it's covered with,
Yeah, feel like a modern. This is modern. This is modern.
yeah.
But it's inside here.
Oh,
Look inside. This is a limestone.
yes.
นี่นะคะ นี่คืออยู่ในปิรามิดเลยนะคะ อันนี้มาเป็นแบบทัวร์ที่คนทั่วไปทัวร์ทั่วไปเขาไม่มา เพราะว่ามันไม่มีความสะดวกสบายไม่มีไฟให้นะคะ อันนี้ไม่มีไฟเลยนะคะ ใช้กล้องมือถือถ่ายแบบนี้นะคะ โอเค ดูเท่านี้ค่ะ มันก็ลื่นๆ นี่ค่ะส่วนหินเนี่ย limestone, right?
Yeah.
Limestone.
This look like limestone.
Yeah, that's limestone.
And it's not easy to breathe.
Mm.
มันหายใจยากหน่อยนะคะ เพราะว่ามันเต็มไปด้วยฝุ่นดิน แล้วก็ที่เห็นนะมันก็เป็นแบบสายไฟนะคะ ทางขึ้นมันก็จะทางลงมาก็จะเป็นลื่นๆนะคะ นั่นก็คือ ตรงอุโมงค์
They still working for
นี่ค่ะ
this, no?
ทางเข้าก็แคบแค่นี้เองค่ะ
No, no. They already found the sarcophagus inside, empty, and
โอเค เดี๋ยวจะลองทำอะไรนะคะ
the passages also as well. So no more work. Yeah, someone coming. Yeah.
มีคนคลาน ถ้ามาต้องคลานมาแบบนี้ค่ะ
So,
ก็คือต้องคลานด้วยมือด้วยเท้าค่ะ
Vorsicht!
โอเค เราจะกลับไปแล้วนะคะ คือต้องคลานแบบนั้นเลยนะคะ ทางขึ้นก็จะลื่นๆหน่อย แนะนำถ้าอยากจะมาต้องใส่รองเท้า hiking shoes นะคะ นี่คือที่สุดท้ายที่เรามากันค่ะ ทางขึ้นมันก็ลื่นหน่อย โอเค พยายามจะขึ้น นี่นะคะ ทางขึ้นมา คือถ้ามาที่นี่คุณก็ต้องคลานแบบเมื่อกี้นะคะ หินก็จะเป็นแบบนี้ นี่นะคะ ที่แห่งนี้ Fayoum ปิรามิด นี่ค่ะ ที่เราเพิ่งไปมา How was it? Good? นี่ค่ะ มันก็จะเป็นรู รูที่เห็นนี่ไม่แน่ใจว่ารูอะไร How was it, Yasmin?
Very narrow. I had to lie down to go get through.
Oh, yeah, I call. Oh, you cannot talk now. <laughs> How was it, Christian?
It was nice.
Was nice.
Yeah.
Did you like it?
Many bats inside.
Bad inside, hard to breathe, right?
Yeah.
Okay.
อันนี้เดี๋ยวเขาจะเริ่มปิดแล้วนะคะ เราคงไม่มีเวลาเพราะว่ามีกลุ่มหนึ่งที่ไปก่อน ไม่กี่คนที่ลงไปนะคะ นี่ค่ะ Fayoum ปิรามิด ไม่ค่อยมีคนมา ไม่มีอะไรขายของไม่มีอะไรเลย ห้องน้ำก็ไม่มีให้นะคะ มีแต่ทะเลทรายนะคะ ตรงนี้เขาบอกล่วงหน้าว่าไม่มีแม้แต่กระทั่งห้องน้ำค่ะ ตอนนี้นะคะอยู่ที่ Meidum Pyramid เป็นพีระมิดที่สุดท้าย อันนี้พีระมิดอันนี้ใหญ่กว่าอันเมื่อกี้เล็กๆที่เข้าไปตรงนี้นะคะ ก็จะมีทางเดินแบบนี้นะคะ ให้เกาะไปอย่างนี้นะคะ ไม่ยากมากไม่ลำบากแล้วก็ไม่เตี้ยมากด้วยค่ะ เราจะเข้าไปในนี้กันนะคะ ซึ่งมีแต่กลุ่มของเราเท่านั้นค่ะ ไปดูกัน Oh, this one, it's not that hard. อันนี้ลงไปง่ายหน่อยนะคะเนี่ย อันนี้ลงไปเร็วได้เลยค่ะ แล้วก็มีทางบันไดให้เดินเป็นแบบนี้ มีไฟให้ด้วยนะคะ ดีมาก อันนี้ง่ายกว่าที่ Great Pyramid อีกค่ะ เราจะเข้าไปถึง King Chamber ที่นี่ก็มี King Chamber เช่นกันค่ะ เราลงมาถึงตรงนี้นะคะ มีทางเดินให้เดิน มีไฟให้ แล้วก็ต้องปีนขึ้นไปอีกค่ะ ตรงนี้ก็จะมีไฟริบหรี่ริบหรี่ให้นะคะ เป็นบันไดแคบๆแบบนี้ เห็นไหมคะ ใกล้แล้ว ใกล้ถึงแล้ว ก็ได้ออกมาจากที่ปิรามิดมัยดุมแล้วนะคะ โหเหนื่อยกันทั้งนั้น เหงื่อเปียกโซก ไปนั่งทำสมาธิกันในนั้นค่ะ ไม่นานแต่ก็ อึดอัดพอสมควร เพราะว่าห้องมันเล็กนิดเดียวแล้วก็พวกเราหลายคน นี่คือบรรยากาศรอบๆปิรามิดตรงนี้นะคะ อันที่เราไปที่เห็นเป็นว่ามันไม่มีทางเดินให้ต้องคลานอ่ะ ต้องคลานสองเท้าสองมือคือปิรามิดอันนู้นนะคะ ซึ่งเสียหายไปเยอะมาก แต่ที่เมื่อกี้นะคะที่มีสะพานให้เนี่ย เป็นทางเดินให้ไม่ใช่สะพาน <laughs> เป็นบันได มันเหมือนสะพานแบบของที่ใช้ที่เขาแบบบนเรือเนาะ ก็คือตรงนี้นะคะ บริเวณนี้ก็คือ Meidum ปิรามิดนะคะเราอยู่ที่เมือง Fayoum ค่ะเราก็จะเห็นรถสีดำๆนู่น เป็นรถของพวกตำรวจก็จะมีปืนอันใหญ่นะคะ ตรงนี้นะคะก็ถ้าจะมาก็ขอให้เป็นรองเท้า hiking shoe ที่ พอจะปีนได้พอสมควรนะคะ เพราะว่าถ้าดูแบบนี้เนาะคุณเห็นรถนะคะรถบัสของเราอยู่ตรงนู้น มันก็จะเป็นดินทรายที่แห้งลื่นๆแบบนี้นะคะ ก็จะมีตำรวจคอยตรวจดูตลอด นี่ค่ะ คุณก็ต้อง เดินขึ้นไปแบบนี้เนาะ ตรงนี้ก็คือที่ไม่ค่อยมีทัวร์มาลงหรอกค่ะ ยกเว้นคนที่อยากมาศึกษาจริงๆ แล้วก็เป็นพวกเขาเรียกว่าเป็นพลังงานอย่างบริสุทธิ์ นี่คนใส่เสื้อสีดำคือหัวหน้าทัวร์ของเรานะคะ หัวหน้าทัวร์ของเราบอกว่าที่นี่พลังงานอย่างบริสุทธิ์ พวกกลุ่มที่ spiritual tour เขาจะพามากันที่นี่ค่ะอันนั้นก็เป็นเหตุผลหนึ่งที่เราจอยทัวร์ของบริษัทนี้เนาะ เก็บภาพบรรยากาศมาฝากเพื่อนๆนะคะ ทำให้คนที่ไม่ได้มาก็ได้เห็นเนาะว่ามาเที่ยวแบบนี้เป็นอย่างไรนะคะ นี่ค่ะ ถ้ามองจาก วิวตรงนี้นะคะ ก็ สูงประมาณนี้ นี่ก็อีกมุมหนึ่งของพีระมิดที่เราไม่ค่อยได้เห็นในตามรูปหรือวิดีโอกันนะคะ ไม่ใช่ทุกที่จะ อย่างที่เราเห็นเนาะ โอ้โห แสงกำลังสวยค่ะ โอเค เดี๋ยวต้องขึ้นรถแล้วนะคะ นี่คือที่สุดท้ายของทริปนี้ค่ะ เราจะต้อง bye bye Egypt กันแล้วนะคะ เพราะว่าพรุ่งนี้เราจะต้องเดินทางกลับกันจากโรงแรมตั้งแต่เช้าค่ะ แล้วก็เจอกันใหม่นะคะเพื่อนๆ บ๊ายบายค่ะ Egypt